มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบลล่าส่งกำลังใจรัวๆ หลังเฮียเวียร์เตรียมโกอินเตอร์เล่นหนังฮอลลีวูดค่ะ จะมีความสุขทั้งเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ เพราะพักนี้ดูเหมือนว่าจะมีซีนหวานกับพี่เวียร์หวานใจต่างช่อง ออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆนะคะ ทั้งแซวทั้งไปโผล่ในช่อง YouTube ของพี่เวียร์หรือว่าคอมเมนต์หวานๆ ผ่านทาง Instagram ก็มีออกมาให้เห็น แถมตอนนี้ความรักของทั้งคู่เดินทางมาถึง 8 ปีแล้วด้วยค่ะ โดยล่าสุดนะคะใน Instagram ของเบลล่านะคะได้โพสต์ภาพคู่กับพี่เวียร์พร้อมแคปชั่นที่ว่า ดีใจด้วยจริงๆกับก้าวใหม่ของคุณ ใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่ไปโชว์ให้ทั้งโลกเห็นนะ ว่าเราสุดแค่ไหน เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าได้มีการสร้างภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ หนังที่สร้างจากเหตุการณ์โด่งดังไปทั่วโลก และเล่าเรื่องเหตุการณ์ช่วยเหลือ 13 ชีวิตติดถ้ำหลวง สำหรับนักแสดงในฝั่งไทยประกอบไปด้วยเวียร์ ศุกลวัฒน์จะได้รับบทเป็นนาวาตรีสมานกุนันหรือว่าจ่าแซม ตุ้ยธีรพัฒน์รับบทเป็นนาวาเอกอนันต์สุราวัลย์ ผู้บัญชาการกรมรบพิเศษที่ 1 หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ เป็นหัวหน้าทีมซีลในปฏิบัติการช่วยเหลือ ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ได้ร่วมแสดงในเรื่องนี้ด้วยนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ